สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าคนหนึ่งอายุ สิบเก้า คนหนึ่งอายุ ยี่สิบ
ครับ
ปรากฏว่าเพื่อนที่เป็นทหารด้วยกันบอกไปลองดูเป็นเพื่อนหน่อยซิไปสัมผัสกับธุรกิจเครือข่ายของบริษัทหนึ่ง ทั้งสองคนก็เลยจูงมือกันไป ไปดูตอนไปดูตอนนั้นกลับมาที่บ้านรู้สึกยังไงบ้าง
ผมไปดูคนเดียวก่อนนะครับช่วงนั้นใช่ใช่ครับแล้วก็แต่ก็รู้สึกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนั่งตบมือประชุมไม่เท่าไหร่แต่ว่าในเนื้อหาครับ
โอเค เอาไปดูคนเดียวก่อน ครับ ครับ
เนื้อหาพูดถึงว่าการที่เราเนี่ยจะจะได้พบโอกาสที่ดีเนี่ยนะครับ งานแบบนี้มันไม่มีอะไรต้องต้องเสีย
ครับ
ก็อาศัยตัวเองอย่างเดียวที่เข้าใจแล้วก็สื่อสารไป แล้วถ้ามีกลุ่มนะครับธุรกิจโตเราก็ประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
สำคัญเลยพี่คนที่เขามาชี้นำในวันนั้นเนี่ยเป็นรุ่นพี่ทหารอากาศของผมด้วย แล้วก็
ครับ
พี่เขาก็ไปอยู่การบินไทย
ครับ
แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ว่าที่เขาจบมาประมาณ หกเจ็ด ปีเนี่ยทำงานเนี่ย
ครับ
นะพบอะไรมาบ้าง
ครับ
แล้ววันนี้โอกาสที่เขาพบ แล้วก็มายืนเล่าประสบการณ์
ครับ
ก็เป็นเป็นการจุดประกายครับ
ครับ
จากที่ดื่มทุกวันวันนั้นผมกลับมาผมก็คิดเดินคือคือมันเหมือนกับนอนไม่หลับ
ครับ
นอนไม่หลับนะครับ แล้วก็คิดกลับไปกลับมาอยู่นะครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ทีนี้ก็เลยมาชวนคุณก่อง
อืม
นะไปไปสัมผัสกับธุรกิจนั้นด้วย
ชวนให้ไปฟังด้วย
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเราไปอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนั้นจริงๆ ได้ลองหาประสบการณ์จริงๆ ได้ลองลงมือปฏิบัติจริงๆแล้ว มันเป็นอย่างที่คิดเอาไว้ไหมฮะ
ก็ไม่ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่าย
ครับไม่ง่ายครับ เพราะว่าเอ่อเวลาที่เราไปแนะนำเนี่ยหนึ่งหลายคนก็ดูเหมือนไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะบอก
ครับ
ครับ บางคนก็เอ่อด้วยระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ที่ที่เขาทำงานอยู่ด้วยมั้ง
อืม
ครับ
ก็เลยทำให้เขาเรียกว่าอุปสรรคไม่สามารถสร้าง network หรือเครือข่ายได้อย่างที่ใจต้องการ
ใช่ใช่ ๆ
นะครับ ก็เลยทำให้อยู่ธุรกิจนั้นได้ระยะเวลาพอสมควรแหละ อดทนทู่ซี้กันไปพอสมควร
ก็มีขัดแย้งกัน
อยู่อยู่
มี
อยู่กี่ปี
ก็หกปีเหมือนกันนะครับ
ห้าถึงหกปี
หกปี
ห้าหกปีช่วงนั้นนะครับ
นะคะอืม
ครับ แต่ในที่สุดแล้วระหว่างหกปีนั้นพี่ก่องได้ประสบการณ์อะไร
ประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไร เพราะว่าส่วนใหญ่คือ
อืม
คือถามว่าพี่เอก็จะคุยเรื่องราวของความสำเร็จแต่เราจะขัดแย้งตลอด
ครับ
เพราะเรารู้ว่าวิธีการที่มันสู่ความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ
อ่า
พอเราได้สัมผัสแล้วถูกไหมคะ
ครับครับ
เราฟังเนี่ยมันดูโอเคอะแต่พอเราไปทำแล้วเนี่ยเราไม่พร้อมจุด
ครับ
ๆ นั้นด้วย
หลายอย่างองค์ประกอบ
หลาย ๆอย่าง
ความ
ครับ
ใช่
สำเร็จมันไม่ได้มาจากความตั้งใจอย่างเดียว
ใช่
ครับ
มันต้องมาจากองค์ประกอบอื่นๆทั้งคนอื่นที่เราไปคุยให้เขาฟัง
ๆๆอื่น ๆด้วย อา เขาไม่ได้ดูแค่ความตั้งใจ
ครับ
อ่า มันไม่ได้ดูแค่ความตั้งใจ
อืม
แต่ก็ไปซ้ำตามที่
อย่างเดียว
ทำตามเขาบอกหมด
ผู้นำบอกที่เขาชี้นำนะครับ
อืม ครับ
เขาไปการไปซ้ำการไปติดตามทำสารพัดเหมือนกัน
วิธีการดีแต่
ใจเกินร้อย
แต่ความเป็นไปได้มันอาจจะน้อย
ใช่ใช่ใช่
อ่าต้องเรียกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ
แต่ไอความเป็นไปได้เนี่ยมันอาจจะ
อ่า อ่า
จะ จะมีความเป็นไปได้น้อยหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แต่ทั้งสองท่านก็ ก็มีเหตุว่าจากเดิมที่อยู่กรุงเทพนะพี่ก่องเป็นเซลล์
ใช่ค่ะ
คนนี้รับราชการทหาร
ค่ะ
ถึงเวลาปั๊บเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพอีก
ใช่
ก็ย้ายกลับไป
ครับ
ไปไหนฮะทีนี้ย้ายไปต่างจังหวัด
อืม
ย้ายย้ายไปที่หาดใหญ่ครับ
ไปรับราชการ
ครับกองบินกองบินที่
ที่หาดใหญ่
อืม
หาดใหญ่
พี่ก่องก็เลยต้องย้ายตาม
ตามไปตอนหลังค่ะตามไปตอนหลัง
ครับตามไปตอนหลัง
ค่ะ
ทีนี้ชีวิตเนี่ยพอเริ่มต้นสร้างครอบครัวปั๊บมันก็ต้องวางแผน ตอนเดิมอยู่กรุงเทพใช่ไหม
อืม
ครับ
แล้วนี่ย้ายไปหาดใหญ่ พี่ก่องย้ายตาม
กลัวกลัว
อาชีพมันก็ต้องเปลี่ยนไปอีก เพราะคนนี้เขาเป็นทหารเหมือนเดิม
ใช่ใช่
แต่ตัวเราก็ต้องเปลี่ยนงานสิฮะ
ใช่ค่ะใช่
กลัวอะไร
แล้วต้องแรกๆคือคำว่าภาคใต้อะแล้วเราเป็นคนภาคเหนือไงคะ
ครับ ครับ
ด้วยความที่เราเคยฟังสำเนียงคนที่เรียนรามด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคนใต้เขาจะพูดแบบแรงๆไง
<laughs> ครับครับ
เราก็เลยเฮ้ยถ้าเราไปเนี่ยเราจะจะจะถูกเขาขู่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวไปก่อน
ครับ
ก็ได้ลงไปสัมผัสแล้ว
ครับ
อ่าได้ลงไปสัมผัสก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องปรับตัว
แล้วพี่ก่องไปอยู่ใต้นี่ไปทำอะไรอ่ะ เพราะคนนี้เราเรารู้อยู่แล้วว่าไปเป็น
อ๋อก็ไป
ครับ
ทหาร
สมัครงานใหม่ค่ะไปสมัครงานใหม่
ครับทำอะไรบ้างฮะ
ก็เป็นเอเจนซี่โฆษณา
ครับ
ก็เป็น เอ อี ค่ะดูแลลูกค้าแล้วก็ขาย ad โฆษณา
ครับ ครับ
ที่ที่ภาคใต้บริษัทโฆษณาบริษัทเอ่อใหญ่ของหาดใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะคะก็ทำได้ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยค่ะฟองสบู่แตกเขาก็จะเอาคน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 ออกคนงานออกแล้วก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ก็เริ่มว่างงานละ
อืม
แต่ก็ยังดีมีพรรคพวกประมาณ สามสี่ ท่าน
ครับ
ออกมาด้วยกัน
ครับ
ก็ก็เริ่มที่จะมาลงทุนร่วมกันด้วยความที่อายุก็ไม่มากแต่ด้วยความที่เราอยากมีกิจการของตัวเองไงคะ
ครับ
ก็ลงทุนกับเพื่อนนี่แหละ
ครับ
ก็เปิดเอเจนซี่โฆษณาเหมือนกัน
ครับ อยู่ที่หาดใหญ่
ที่หาดใหญ่ค่ะก็เช่าพื้นที่ห้องเล็กๆเปิดเปิดบริษัทกัน
ครับ ครับ
ก็เจ๊งค่ะเจ๊ง
อืมเป็นประสบการณ์นะ
อ่าเจ๊ง เป็นประสบการณ์ด้วยความที่ไม่เคยสัมผัส
ครับ แต่ตอนนั้นหยุดยุติการทำ การทำ
พี่เอยังทำอยู่ค่ะพี่เอยังทำแต่
ยังทำอยู่
ทำยังทำอยู่
แต่ด้วยความที่กล่องทำงานประจำเนี่ยก็จะมาเจอกันหลังเลิกงาน
เออ ครับ
พี่เอก็จะพาไปพาไปในที่ที่ที่เขาจะมี meeting กัน
ครับ
อ่าไปแต่ถามว่ากล่องได้เข้าไปเต็มร้อยไหมก็ไปบ้างด้วยให้ให้ให้เกียรติกับคนที่เรารู้จัก
ครับ
แต่สถานที่ที่ที่เราดูแล้วเนี่ยไม่ต้องลงไปก็ได้เราก็จะนอนในรถด้วยความที่เหนื่อยจากงานประจำ
อืม ครับ
อืมกลับมาบ้านก็จะขัดแย้งกันอีก
อ่า
เอ่อว่าเอ๊ะทำไมต้องตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรเงี้ยเพราะว่าระยะเวลามันก็ไม่ได้สั้นๆนะเออ
ครับ ในที่สุดแล้วมันก็เหมือนกับล้า
ล้า
ล้า แล้ว แล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจหยุดการทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทแรก
อืม
เอาละ พอแล้วดีกว่า
ไม่ก็ ไม่ได้คิดว่าจะพอ
อ่า
ครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเราถ้าเราพบหนึ่งคนเนี่ยนะครับ ที่ที่เขาเห็นด้วยกับเรา
ครับ
แล้วก็ทำเหมือนกับเราเนี่ย ผมคิดว่ามันคุ้มตลอดชีวิต
อืม
ก็สิ่งที่ไปเรียนรู้มา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ดันมาตลอดอย่างเงี้ยครับ
อ่า
คิดว่าที่มันไม่สำเร็จเนี่ย
เป็น
ครับ
เก่งมาก มุ่งมั่นมาก ฮะ
<laughs> คือเอ๊ะมันมันไม่ใช่มันต้องมีทางเพราะคนที่เขาสำเร็จเขาทำได้
ครับ ครับ
แต่เมื่อเมื่อถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งอะลองวิธีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว ก็รู้ว่า มัน คำตอบมันคืออะไร
ครับ
ครับก็หยุดตัวเองลง
ตอน ในที่สุดก็ตัดสินใจยุติ
อืม
ลงเพราะดันไปสุดๆแล้ว
ครับ
ค่อยๆเฟดลงค่อยๆเฟดลง
เต็มที่แล้วค่อยๆเฟดลง
ครับ
ใช่
ทีนี้พอเฟดลงไปปั๊บก็รับราชการทหารตามปกติ
ก็อยู่บ้านพักข้าราชการ
อยู่แล้วก็พี่ก่องก็
ก็ไปทำงานเป็นเอเจนซี่โฆษณาเหมือนเดิมค่ะ
ทำงานเอเจนซี่โฆษณาเหมือนเดิมชีวิตก็ดูเหมือนว่าเอาละพัก
ค่ะ อยู่ได้ละอยู่ได้
พักงานเครือข่ายมาแล้วอยู่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่เหมือนกับโชคชะตาทำให้ต้องกลับเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายอีกครั้ง
หยุดไปไม่ถึงปีค่ะ
ครับ
ก็จะมีเพื่อนจากวงการเดิม
ครับ
รู้จักกันในฐานะ เอ่อ
คนเคยทำธุรกิจด้วยกัน
sideline sideline ใช่ใช่เขาก็มาชวนค่ะ
ครับ
มาแต่เช้าเลยแล้วก็ตกใจ เอ๊ะ ใครมาที่บ้านเคาะประตูตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
มาเล่าเรื่อง
นี่ค่ะ เรื่องเรื่องกิฟฟารีน
กิฟฟารีนครับ
เออ
แล้วพอพอได้ได้ฟัง คนในวงการเดิมเขามาเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้ฟังเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
ในฐานะมือเก๋าเคยผ่านธุรกิจแนวนี้มาก่อนละหลายปีทีเดียว
พอ <laughs> ใช่ใช่ใช่ด้วยความที่ก่อนจะชอบศึกษาเรื่องของตัวเลขใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เรารู้เลยว่าอันเก่าเนี่ย จุดเด่นอยู่ตรงไหนเราจะทราบ
เป็นยังไง
พอมาจุดจุดนี้เราพอเราเห็นแคตตาล็อกเห็นราคา เห็นแผนการตลาดขึ้นแล้วค้างเนี่ย
ครับ
พอเขาออกจากประตูบ้านไปปุ๊บ
<laughs> แหมชอบมากเลยแผนการตลาดขึ้นแล้วค้าง ครับ
พอเขาออกจากบ้านปุ๊บเนี่ย พี่ของพี่ของกระโดดกอดคอพี่เอเลย
อืม
บอกว่ามีงานทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความดีใจเพราะว่าเรา
อืม ครับ
เราเราชอบงานประเภทนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่แต่ยังหางานที่เราดูว่าโอกาสของเราเนี่ย มันยังไม่ใช่
ครับ
อ่าพอมาเจอตรงนี้ปุ๊บ สินค้า คุณภาพ
ครับ
ราคา ตำแหน่ง
ครับ
ทุกอย่างมันเอื้อเราหมดเลย
ครับ
เราเคยทำเรื่องที่มันยากอะสำหรับเราในวัยนั้นแล้วเนี่ย
อืม ครับ
พอมาเจอเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันง่ายมาก
ครับ
อ่า
เราก็
เปิดใจเลย
เปิดใจแล้วตอนนั้นพี่เอเปิดใจด้วยไหม เพราะดูพี่ก่องจะเป็นตัวนำแล้วเที่ยวนี้นะธุรกิจเดิมพี่เอถือธงนำ
ครับ
ถูกถูก
ธุรกิจนี้เธอตามฉันนี่
ใช่ใช่ใช่
พี่ก่องเป็นตัวนำละแล้วพี่เอเป็นไงครับ
ใช่ใช่
พอภรรยามาบอก มีงานทำละนี่แหละ ใช่เลย ตามหามานาน
ครับผมผมก็ดีใจด้วยครับ
ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง
อ่า เพราะเราก็ถือว่าค่อยๆเฟดจากตรงนั้นมาพอสมควร
ครับ
อ่า
แล้ว
ครับ
แล้วเอาเข้าจริงๆแล้วที่ประทับใจในกิฟฟารีนฟังครั้งแรกเปิดใจเลย
เปิดใจแล้วก็ตกกลางคืนมาเนี่ย พี่ก๋องก็ดูแคตตาล็อกแล้วก็สั่งสินค้าเลย
ครับ
เพราะเรารู้แล้วว่าเราเคยจ่ายแพงมาแล้วเนี่ย พอเรามาจ่ายตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องใช้อยู่แล้วอ่ะก็เลยลองสัมผัสสินค้าก่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
เริ่มสัมผัสสินค้าเสร็จก็พี่ก๋องก็เริ่มจากในวงในวงแคบๆภายในบริษัทเพราะพี่ก๋องไม่ใช่คนในพื้นที่
ครับ
จะรู้จักคนไม่กี่คน
ครับ
นำแนะนำสินค้าให้กับเพื่อนร่วมงานก่อน
ครับ
ก็แค่ คนไม่กี่คน
ครับ
เริ่มง่ายๆ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนออกสตาร์ทละ
ครับ
อืม
นะ เพียงแต่ตอนแรกๆยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง
ใช่
นะครับ นี่พอทำไปได้ในช่วงเริ่มต้นเป็นไงครับ กิฟฟารีน เดี๋ยวก่อนจะไปรู้วิธีการผมอยากรู้ว่า สอง เดือนแรก สาม เดือนแรกกับธุรกิจที่เราบอกตามหามานานเนี่ยรอคอยไอ้ลักษณะรูปแบบแบบนี้
อืม อืม
สองสาม เดือนแรกเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
สนุกอ่ะ
ครับ
สนุกเพราะอะไรเพราะว่าเราชวนใครเขาก็โอเค
อ่า
เราแนะนำสินค้าเขาก็โอเค
ครับ
รู้สึกว่าไม่มีไม่มีอะไรรู้สึกติดขัดเลยอ่ะทุกทุกทุกอย่างมันราบรื่นหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุก
ครับ ครับ
ทุกวันที่ทำงานคือไปด้วยกันสองคนเนี่ยไปไม่รู้จักเหนื่อยค่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งกลับบ้านก็ไม่รู้จักเหนื่อย
ครับ ครับ
ก็เลยรู้จักรู้สึกสนุกในช่วงปีแรกๆทำโดยที่ไม่คิดอะไร
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่กลับมาเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เราลงแรงไป
อืม
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ยิ่งทำใหญ่เลย
อืม
เพราะว่าเงินเงินมาปุ๊บตาพองเลย
ครับ ครับ พูดง่ายๆก็คือเพียงแค่ สาม เดือนแรกเนี่ย
ใช่ใช่
เรารู้สึกเลยบอกว่ามันสนุก
ใช่ใช่
แล้วมันง่าย เคยเจอของยากๆมาเนี่ย มาเจออันนี้นี่เรียกว่าเด็กๆเลย
ธรรมดาเลยใช่ค่ะ
เรียกว่าธรรมดาเลยเครือข่ายก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีเทคนิคมีวิธีการในการทั้งบริหารยอดธุรกิจนะ ให้ตัวเลขมันสวยๆ บริหารทีมงานให้มีทีมงานที่เก่งๆ เทคนิคของการชวนคนเนี่ยเราใช้วิธีการแบบไหนที่สร้าง network หรือขยายเครือข่ายจนเราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ จะโตในเครือข่ายได้ต้องเป็นคนประเภทไหนครับ
ทำธุรกิจตัวนี้ใครๆก็ทำได้ถูกไหมคะแล้วก็ชวนคนมาเนี่ยแล้วก็ทำอยู่
ครับ
step เดียวคือชวนคนมาเราคุยรายละเอียดปุ๊บคนไหนสนใจมีเวลาไปต่อเนี่ยเราชวนไปที่
ครับ
meeting อื่นต่อได้
ครับ
ก็อยู่ step นั้นแหละค่ะ
ครับ